สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวรหัส Free Fire นะครับ ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็จะมีชุดเสือ ชุดนี้นะครับ ของผมก็ไม่มีมาก มีเดียวครับรหัสนี้ ส่วนช่องแว่นนะครับ ก็จะมีหัวกระต่ายนะครับ ก็มีหัว กวางนะครับ เหมือนกวาง ก็จะมีเสื้ออะไรพวกนี้ครับ นี่เสื้อนั่นครับ นักศึกษาครับ ชุดเป็ดก็มีครับ ดูได้เลยนะครับ กางเกงก็จะมีแค่นี้นะครับ ได้ยินเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละครับ กระเป๋าก็จะมี กระเป๋ามังกรดำนะครับ ก็ เป็นสิงโตนะครับ ก็จะเป็นสิงโตแล้วก็จะมีเสือนะครับ ก็กระเป๋า นกยุงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเชือกสิงโตครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋า กอซิล่าสีเขียวนะครับ ก็มีกระเป๋า นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ นี่นะครับ มีหลายอันนะครับ แล้วก็มาดูร่มนะครับ ก็จะมีร่มแตงโม ก็มีร่มแรงแดงซีซั่นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีนะครับสกายวิง อันนี้นะครับ ก็สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดนะครับ แผ่นเสียงก็ไม่มีนะครับ ก็ท่าเต้นครับ นี่ครับท่าเต้นครับ เมื่อวานผมเพิ่งสุ่มได้ครับท่าเต้นนี้ ถ้าเปิดตัวไม่มีนะครับ ท่านี้ก็ไม่มีครับ ท่าไม่มีครับ อันนี้ก็จะไม่มีครับเพราะผมไม่ได้เล่น ก็จะเป็น โปรไฟล์นะครับ ก็เป็นโปรไฟล์ดีครับ ก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับ ตานะครับ ตาเข็มกลัด ก็รถนะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นของพวกนี้ครับ ก็มาดู skin ปืนนะครับ ก็มี M4 AK นะครับ กอซ่าครับ M8 ครับ ก็ Woodpecker นะครับ ก็จะมีของ VSS นะครับ MP40 แล้วก็ P90 ก็ทอมสันนะครับ ก็ นี้นะครับ ทองยาวนะครับมีสอง skin นะครับ นี่ครับแม็กจิตนะครับ อันนี้ทองชาร์จครับ นี่คา98นะครับ แล้วก็เป็น G18 นะครับ ก็เป็นกระทะนะครับ เป็นมีดนะครับ เป็นไม้กระบองนะครับ แล้วก็มีเคียวครับ หลายระเบิดเลยนะครับ ก็มีไอวอลนะครับ ไอวอลก็มีหลายลูกเลยนะครับ ลูกเท่ๆก็มีครับ แต่ผมไม่ใส่ ที่เหลือก็ไม่มีนะครับ มีตัวละคร จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ เหลือจัสตินนะครับ ที่ยังไม่มี พอเสียนะครับ นี่ก็คือ skill ครับ บ๊ายบายครับ การรีวิวรหัส ก็จะ